แป๊บเดียวค่ะสั้นๆ
สั้นๆสั้นๆสั้นๆครับ
เป็นรายการสดไทยรัฐอะ
โอเค
ค่ะแป๊บเดียว
สั้นๆ
ครับสั้นๆนะ
พี่ทิมคะตอนวันนี้เหมือนทางกกตยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เรายังไงบ้างคะหลังจากนี้
ก็ไม่มีอะไรก็ต้องรอทางด้านศาลรัฐธรรมนูญผมก็คิดว่ากระบวนการพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างส่วนตัวแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ส่งกำลังใจมาให้โดยเสมอนะครับตอนนี้ก็พอดีมีออกกับคุณภาคภูมิที่ไทยรัฐก็เลยจะรีบไปสัมภาษณ์แต่ว่าทุกอย่างก็น่าจะเป็นกระบวนการที่ตามเดิมแล้วผมก็ยังกำลังใจดีอยู่นะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้
ตอนนี้เรากังวลเรื่องของการที่จะถูกยื่นศาลแล้วจะนำไปเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะโหวตในวันพรุ่งนี้ไหมคะ
ไม่กังวลครับเป็นเรื่องปกติแล้วก็ผมก็คิดว่าวุฒิสภาก็คงจะแยกแยะได้ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องที่ได้ร้องไปเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสื่อมวลชนที่ปิดไปนานแล้วแล้วผมก็ถือในฐานะเป็นการมรดกมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับแล้วก็
ค่ะ
คุณสมบัติความเป็นแคนดิเดตนายกก็ยังมีอยู่แล้วนะครับ
การที่กกตไม่ได้เรียกเราไปชี้แจงเลยเรามองว่ามันเป็นธรรมไหมกับการส่งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมแล้วก็เท่าที่เลขาแถลงก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าเอาไปเทียบเคียงเทียบฎีกากับคดีที่เป็นคดีเกี่ยวกับการกู้เงินพรรคแต่อันนี้ก็คนละรูปแบบกันเพราะฉะนั้นระเบียบของกกต.เองเนี่ยก็ควรที่จะเปิดโอกาสที่จะให้ชี้แจงแล้วก็ระยะเวลาสั้นนะครับของผมพอมานั่งคำนวณดูก็32วันนะครับครึ่งหนึ่งของคุณธนาธร
อืม อืม
แล้วก็1ใน10ของรัฐมนตรีที่อยู่ในยุคของคสช.4 คนก็บรรทัดฐานก็จะต่างกัน1ใน10เลยเพราะฉะนั้นนี่ก็น่าเป็นสิ่งที่ดูเร่งรัดไปนิดแล้วก็1วันก่อนโหวตนายกนะครับมันก็เป็นอะไรที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าเดินหน้าตามปกติแล้วผมก็ยังสติดีกำลังใจมีแน่นอนขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับต้องขออนุญาตไปจริงๆครับไม่งั้นเดี๋ยวผม
อืม
กังวลเรื่องการล็อบบี้สวไหมคะว่าไม่ให้
สายนะ
วันนี้มันมีข่าวขึ้นมาว่ามีการล็อบบี้สวแบบอาจมีทั้งฝั่งที่ว่าจะไม่ให้โหวตให้เราแบบนี้ค่ะอันนี้กังวลไหมคะ
โหวตหนุน
ผมดูสภาพแล้วเนี่ยกับการที่มีการเคลื่อนไหวนะครับนอกสภาแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าในสภาเนี่ยมันมีความมั่นใจมากขึ้นว่า จะไปถึง 376 ถึงได้เริ่มมีการใช้ องค์กรอิสระข้างนอกสภาหรือไม่อันนี้เป็นการตั้งคำถามไว้
อ๋อ
ครับแต่ว่าถ้าที่เขาคุยกันในสภาก็พรุ่งนี้จริงๆแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีแต่พอมันมีแนวโน้มที่ดีปุ๊บก็เหมือนกับว่ามีการกระบวนการการเคลื่อนไหวนอกสภาหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมก็ไม่รู้อันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดกันในสภาเฉยๆ
พี่ทิมคะจะเหลืออีก1วันจะโหวตแล้วเราตอนนี้เราห่วงอะไรมากที่สุดตอนนี้
ก็
เสียง
ยังไม่มีอะไรน่าห่วงผมก็คิดว่ากระบวนการก็เป็นไปตามปกติแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายแต่อย่างใดนะก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้พรุ่งนี้ผมก็จะเข้าสภาตามปกตินะครับแล้วก็อภิปราย6ชั่วโมงผมก็จะตอบทุกข้อซักถามทุกข้อกังวลใจแล้วก็จะแถลงวิสัยทัศน์แล้วก็โหวตน่าจะ5 โมงอย่างที่ประธานวันนอร์ไว้ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ นะครับต้องขออนุญาตจริงๆขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับ